นี่เดี๋ยวจะหกใส่หนูไหมเนี่ยถือดีๆดิ
สาย ramen ห้ามพลาด ramen เฟสติวัลที่สามย่านมิตรทาวน์วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
เหมือนไอ้เนี่ยแกงเขียวหวาน
เฮ้ยชิมก่อนดิ
<laughs> นะคะ อันนี้คือถ้วยสุดท้าย
เอ้า
เอาไหม
กินโซยใหม่เหรอ
เออ เป็นไงแกงเขียวหวานไหม <laughs>
รสทะเล
รสทะเลเหรอ ไหนชิมหน่อย ป้อนฮะป้อน ร้อน
เป็นไง
เพิ่มบุ้มหน่อย
คิวเท่าไหร่พี่
อืม ฮะ
คิวเท่าไหร่
11เดี๋ยวรอเนื้อสักครู่นะคะ ค่ะ อร่อยดี
อืมใช่ได้เหรอรสทะเล
ซุปอร่อยดี เขาไม่มีช้อนให้เหรอเธอ
นี่
อร่อยนะ อันนี้ร้านอะไรนะ
ไม่ใช่อิโต้
ยายโต อ๋อได้แล้ว
ลูกค้าที่ซื้อราเมงภายในงาน Eat Ramen Fest
เป็น ราเมงนะคะ
สามารถนั่ง ご購入のお客様は
มีบัต รอันนั้นอยู่ไหนวะ
スターバックスの前の
ลิ้นต่างไปนิดนึง
ให้หมดเลยไหม
ได้ได้
มันกลิ่นหม่าล่าอันนี้กลบหมดแล้ว ของเธอถ้วยเท่าไหร่
หืม
ของเธอถ้วยเท่าไหร่
มันแพง260
เท่าไหร่นะ
260อันเนี้ย
260โอเค อันนี้150
มันยากอิโต้มันแพงไง
อืม
เป็นไง
เมื่อกี้เป็นชีส
ไม่อยากลองเทน ramen มานานแล้วเว้ย
กินดิ
อร่อยอร่อย
มันเป็นแบบว่าฝรั่งเศสเหรอ
อืม
อืม
อ่า
มันคือโบลองเนส
โบลองเนส
โบลองเนสโดยแท้
แต่โบลองเนสมันมะเขือเทศไหมนะ
ตรงนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เบสมะเขือเทศ
นักล่าเนื้อ เอาได้มาเพิ่มด้วย <laughs> ได้มาเพิ่มด้วย
น่ากินมาก
นี่นะคะอันนี้ของแซ่บกินเลยแบบ ดี อันนี้ของดีอุมะอุมะอยู่ตรงพร้อมพงษ์หรือเอกมัยนะ
ร้านในจักรยาน
ผมว่าไฟด้วยแหละ
ใช่
ไฟ
ไฟด้วยใช่ไหมไฟที่ย่างใช่ไหม
ก็เริ่มอิ่ม พอไหมเนี่ย
สามถ้วยแล้วเธอ
โซเดียม
ร้านไหนเนี่ย
โอชาน อันนี้แหลกลองเหมือนกัน
วันนี้พี่ชงจะกินกี่ร้าน
อ่ะ
สามารถนั่งรับประทานได้ที่จุดนั่งทานด้านหน้าสตาร์บัคได้เลยนะคะ
ชวนไปกิน ramen แต่ละทีคือชวนยากเลยเธอ
มันติดกันอ่ะ
ラーメン墓地でラーメンをご購入のお客様は、
เธอดึงดิร้านนี้ไปได้ไม่ค่อยเหมือนราเมง
スターバックスの前のイートイン
เห็นด้วย
โอ๊ยโอ๊ยกลัวกระเด็นโอ๊ยโอ๊ย
スペースをご利用いただけます。
รสชาติดี
โอ้ชอบชอบชอบร้านนี้นะ
ซอสเขารสชาติดีมากเลย
ร้านเขาอยู่ไหนอ่ะ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อราเมง
อยู่เอกมัยครับถนนเอกมัยไง
ฮะ
ภายในงาน
เอกมัย
Eat Ramen Fest
ไปดิ ชอบนะสีค่ะทุกคน ตายแล้ว เธอก็จามแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีไข่ไข่แล้ว
ไม่รู้มันซุปมันข้นมากเลยเธอ
กลัวกลัวไม่กล้ากิน
ซุปแบบตะกี้
คือมัน
ก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นยังกินได้อยู่
ไม่เผ็ดขนาดนั้นหรอก
เขาเป็นหม่าล่าได้ป่ะพี่มันแบบไม่ได้แบบ
ใช่ใช่หม่าล่า
อ๋อไม่ใช่เผ็ดเผ็ดแสบอ่ะไม่แสบ
ไม่ได้ถึงกับ ผมว่าถ้ากินทั้งชามอ่ะ
ไม่กล้าซูด
ถึงจะเริ่มรู้สึก
แต่
ดีแล้วไม่จัดถ้วยแรก
ต้องถูกกันแหละผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วที่เราข้ามไปก่อน
เออ เออ
เป็นยังไง
อร่อย
อร่อย
อร่อย